มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้บุษยาจะพาพี่น้องทอดกระดูกหมูนำกันจ้า มีหลายๆ อย่างเลยค่ะพี่น้อง หมักซอสรสดี ซอสฝาเขียว แล้วก็ซอสหอยเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ มีหลายๆ อย่างค่ะพี่น้อง ซี่โครงหมูแล้วก็กระดูกหมูที่ได้น้ำตกพูดนะคะ มา เตรียมตัว น้ำมันเดือดแล้วพี่น้อง ลงไปเลยค่ะ บ่ค่อยโฟกัสเป็นหยังบ่เนี่ย ทอดสาวเดียวเลย ทอดซี่โครงกับหมูสามชั้นนำกันกับบุษยาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ เลยจ้า บ่ค่อยโฟกัสพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดด้วย แป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง ทิ้งก่อน ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยพลิก กล้องเป็นอหย่างจะบ่ค่อยโฟกัสปานใด ขยับนิดขยับหน่อยแล้วเบลอเลย วันนี้จะเสนอเมนูทอดหมูสามชั้นกับซี่โครงหมูค่ะพี่น้อง แล้วก็บุษยาจะเฮ็ดเป็นคลิปยาวค่ะ บ่มีคลิปยาวลงเวลาลดละค่ะพี่น้อง ไลฟ์สดก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ไลฟ์สด ขอเสนอเป็นคลิปยาวไปแล้วกันนะคะวันนี้ บ่ค่อยโฟกัสเนาะพี่น้อง ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร ทอดไปเลยค่ะพี่น้อง ยาวๆ ไปเลย นี่ค่ะ อันนี้จะเอาลงไปสังฆทาน ทอดซี่โครงหมูเนาะพี่น้องเนาะ กับหมูสามชั้น ใส่ใบมะกรูดค่ะพี่น้อง ปรุงด้วยซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็รสดีนิดนึง ผงนัว น้ำตาล ซอสหอยค่ะพี่น้อง นี่จ้า